พี่น้อง <laughs> มาหาหอย หอยนางรมยั่วๆจ้า ตัวใหญ่ น้ำอันนี้บ่ทันได้ขึ้น เออ น้ำบ่ทันได้ลงเบิด คุณพี่น้อง หอยนางรม หลายหลาย พามาเบิ่งเนาะ พุ้นน่ะ หอยนางรมฝรั่ง จะเป็นหลายคักหลายแน่ ซูมเบิ่งไกลๆ มองไปพุ้นไกลๆ มีแต่หอยนางรมเด้นะ พุ้น เบิ่ง เก็บจนขี้คร้านเก็บ <laughs> มันหลายโพดพี่น้องเอ้ย มีแต่หอยนางรมทั้งนั้น เออ เปียง พี่ ลมทะเลก็พัดเวินเวิน ไปไป Simon หาหยังเนาะ หาหยัง โอ้ หาหอย พุ้นมีตัวใหญ่เด้หอยนางรมพี่น้อง พุ้นน่ะ ใหญ่ พุ้น เย่ มีแต่หน่วยใหญ่หอยนางรมก็เลย ไปไปไป เต็มถังแล้ว เก็บไปเยอะหลายแต่กินบ่เบิดเด้ มา พุ้นน่ะ ยาวไปพุ้น มีแต่หอยนางรมพี่น้อง หลายคักหลายนี่ ไป ไป เดินเดินเดิน อากาศดี มีแดด หลายคักหลายแน่ โอ้ย เก็บไปสามถังจะกินเบิดบ่ดูดอก <laughs> พุ้น เต็มถังเลยพี่น้อง เบียร์ ถังหนึ่ง เบียง หน่วยใหญ่บ่ใหญ่ ไป พุ้นสองถัง โอ้ย เสร็จแล้วพี่น้องเอ๋ย เก็บแค่แป๊บเดียว เอานี่ใส่ถังนี่ เก็บแค่แป๊บเดียว Waar jouw auto? ไป lopen. Weet jij voor jouw auto? ไป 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 ก้มเก็บเหี่ยอีกเนาะ ลมเย็นดีดี แต่ว่าบ่หนาวปานใด ไปเดิน พู้น ว้าย ลมพัด ว้าย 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 ไปเบิ่ง บ่มีคนมาเก็บเด้หอย หลายหลาย หลายคักหลายแน่ ลมแฮงคักแฮงแน่เด้ เกือบถึงแล้ว น่ะ ลมเนาะ